ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะ อ๋อวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องคาบู กันอีกนะ คุยคาบูกันอีกนะครับ เพราะว่าหนึ่งอย่างมันมีจุดเยอะนะครับ จุดคาบูให้เราตกแต่งให้เรา modify นะครับ กับการแก้ไขนะฮะ สมมุติว่า คาบูของอ่า น้องๆนะ วัยรุ่นนะก็มีปัญหานะครับ ในการเรื่องจูนนมหนูนะจูนคาบูนะครับ ถ้าสมมุติว่านมหนูเรามันใหญ่ไป เราจะแก้ไขยังไง ให้มันพอประทังใช้ได้หรือมันใช้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีเทคนิคมีวิธีมาบอกกล่าวนะฮะ มาสอนทำเลยนะครับ ก็ทุกครั้งที่ผ่านมาเรื่องคาบูอ่ะตัวนมหนูเนี่ยผมก็เคยบอกอยู่ว่าให้ไล่กันพอประมาณไล่ให้มัน เหมาะสมกับเครื่องยนต์นะครับ ดูหัวสีหัวเทียนดูการแกรกนะฮะ แต่ทีนี้มีเทคนิคเรื่องนมหนูใหญ่เกินไปนะครับ นมหนูใหญ่เกินไปเราจะต้องทำยังไง โดยถ้าเราไปหาซื้อไม่มี หรือบ้านมันอยู่ไกลอยู่บ้านนอก หาซื้อยากนะครับ ก็มาเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคนะครับ ทำให้นมหนูมันเล็กลงนะครับ เล็กลงโดยการแก้ไขชั่วคราวนะครับ หรืออาจจะใช้ยาวนานเลยก็ลองดูนะครับ เป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะฮะกับนมหนูมันใหญ่ไปนะครับ มาเดี๋ยวทีนี้นมหนูต่างละ ยี่ห้อนะครับ ตัวนี้คาบูเดิมนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าตัวนี้เคเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้อ่าแดดตัวนี้เอ็นโปนะครับ เราจะมาแก้ไขยังไงถ้านมหนูครับ นมหนูหลักมันใหญ่ไปนะครับ เกิดอาการยังไงนมหนูหลักใหญ่ไป หัวเทียนดำนะครับ อาการวอดบิดแล้ววอดเยอะนะสำลักน้ำมันนะครับ ปากคาบูไอน้ำมันเยอะมากนะครับ เยอะผิดปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาลดนมหนูกันดีฝ่า มานมหนูหลักนะครับ นมหนูหลักโดยทั่วไปหน้าตาจะเหมือนกันหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเคเหลี่ยมนะฮะ ตัวนี้ จะเป็นของอ่า เหมือนกระแดดนะครับ ตัวของ เอ็นโป นะครับ เอ็นโป หน้าตาเหมือนกันนะฮะ ก็ทีนี้มาเดี๋ยวเราการการแก้ไขเบื้องต้น คือเราจะทำยังไงถ้าว่าสมมุติว่านมหนูหลักมันใหญ่ไปนะครับ มาทีนี้ผมทำการถอดไปแล้วนะ ก็เราถอดออกมาเลยนมหนูหลัก ตัวนี้นมหนูหลักเขาเรียกว่านมหนูหลัก ตัวนี้เขาเรียกว่านมหนูเดินเบานะครับ นมหนูหลักเนี่ยเลขจะเยอะกว่า จะเป็นหลักร้อยนะครับ เป็นหลักร้อยหลักสิบขึ้นไป หลักสิบคือยังไง หลักสิบก็คือสมมุติว่าถ้าเป็น standard ของตัวเวฟหนึ่งสองห้าก็เป็นแปดสิบขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกอย่างนี้ก็ เก้าสิบก็มีนะครับ เก้าสิบก็มีครับ เก้าสิบขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะฮะ นมหนู หลักเลขจะ เลขจะเยอะนะครับ นมหนูเดินเบา เลขจะน้อยครับ มันจะอยู่ใกล้กันนะฮะ มันอยู่ใกล้กัน นมหนูเดินเบาเนี่ยมันจะยาวนะครับ มันจะยาว แต่ถ้านมหนูหลักมันจะสั้นนะฮะ ก็ทีนี้อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้หลุดอ่าเดี๋ยว ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขชั่วคราวนะฮะ ชั่วคราวที่เราใช้เบื้องต้นที่เราต้องทำยังไงนะครับ หรืออาจจะใช้ได้ยาวนานเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาทีนี้เราถอดนมหนูออกมา ผมถอดออกมาแล้วนะครับ คือตัวนี้นะฮะ คือตัวนี้ ทีนี้เราต้องมีสายไฟ สายไฟฝอยๆอย่างเงี้ยนะ สายไฟฝอยๆ แล้วเราก็ ตัดออกมานะครับ ตัดออกมา ตัดออกมาแบบนี้ เราตัดออกมาแล้วเห็นไหมเราจะเอากี่เส้นเราต้องไล่ดูว่าเราจะเอาเล็กขนาดไหนนะครับสมมุติว่าผมเอาสองเส้นแล้วกันเอาสองเส้น เอาสองเส้นนะแล้วก็พันเข้าหากัน พันเข้าเป็นเกลียวเพื่อเราจะทำให้นมหนูมันเล็กลง นะครับเพื่อไปขัดอยู่ในรูของมัน ปึ๊บก็แต่ละขบู ทำเหมือนกันหมดคล้ายๆกันหมดนะฮะ ก็ตัวนี้ก็เอาขบูที่ที่นิยมใช้ กันซะส่วนใหญ่นะครับมา ทำให้ดูนะฮะ ปึ๊บอ่ะพอเราหมุนเป็นเกลียวหมุนเป็นเกลียวเยอะๆให้มันแน่นๆหน่อยฮะ มันจะได้ไม่แตกออก มานี้ ปึ๊บพอเราทำขนาดนี้แล้วครับพอพาเป็นเกลียวขนาดนี้แล้วเราใส่เข้าไปในนมหนู นี่นะครับเราตัดก่อนแล้วกันนะสมมุติว่าปลายไม่สวยนะเราเอาครีมตัดก่อน อ่ะตัดให้มันตรงก่อนนะให้มันตรงให้มันสวยก่อนเราทำไปอย่างนี้ แทงเข้าไปในรูนะถ้ารูมันใหญ่เกินนะแทงเข้าไปในรู รูนมหนูนะนมหนูจะหน้าตาคล้ายๆกันหมดแล้วเราก็ปล่อยลงล็อกไป ปล่อยลงล็อกที่เราขันเห็นไหม แล้วก็พัน พันสักรอบหนึ่ง นะพันสักรอบหนึ่งแค่นี้แหละ แล้วเราก็ตัดออก แค่เนี้ยมันไอ้รูที่เราว่ามันใหญ่เกินอ่ะมันก็จะเล็กลง เราเอาเกินตรงนี้มาหน่อยเดียวก็พอนะ หรือถ้าไม่เกินก็ได้นะดูกล้องโฟกัสได้ไหมนี่นะประมาณนี้นะหรือจะให้มันเลยไม่เลยก็ได้นะนิดนึงนิดหน่อยได้หมด นะครับแต่อย่าให้มันเลยเยอะเกินนะฮะถ้าเลยเยอะเกินเดี๋ยวมันอาจจะไป ไม่ดีอ่ะเนาะก็อย่างเงี้ยปุ๊บอ่ะแล้วเราก็ใส่เข้าไป ขันเข้าไปแล้วทีนี้เราก็ เอาสักกุไลฝั่งปากแบนขันย้ำอีกทีนะเพื่อความแน่น ประมาณนี้มันเป็นเทคนิคของสองจังหวะสมัยก่อนที่ผมเล่นสองจังหวะวัยรุ่นเด็กๆสมัยหนุ่มๆนะฮะ สมัยหนุ่มๆสมัยนู้นน่ะมันหานมหนูยากยากมากสมัยนู้นนะเนาะมันมันไม่ได้เหมือนสมัยนี้หรอกอ่า มันก็ไม่ได้เหมือนสมัยนี้ ที่ว่าจะหาซื้อได้ง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้เป็นเทคนิครถสองจังหวะเราก็เอามาใช้สี่จังหวะได้เพราะหนึ่งอย่างขบูพวกนี้มันก็เป็นขบูรถสองจังหวะทั้งนั้นแหละเนาะ นี่อันนี้ผมใช้สมัยเด็กวัยรุ่นสมัยก่อนอายุตอนสิบเจ็ด สิบแปด สิบห้า สิบหกที่ผมไล่รถอ่ะก็จะทำอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ใช้ได้ละรูตรงเนี้ยที่มันใหญ่ไปเห็นไหมก็โฟกัสได้ไหมครับ มันก็จะเล็กลง มันก็จะเล็กลงโดยอัตโนมัติของมันเลยเพราะว่ายังไงเพราะมันมีไอเศษทองแดงเนี่ย ที่เราไปทำขัดไว้เนี่ยเนี่ยไอเศษทองแดงฝอยทองแดงตัวเนี้ยที่เราทำขัดไว้เนี่ยมันไปขัดอยู่ในรูนะมันไปขวางอยู่ในรูพอมันไปขวางเสร็จปุ๊บมันก็จะทำให้รูน้ำมันอ่ะที่ว่าเรามันใหญ่เกินอ่ะมันเล็กลง โดยที่เราไม่ต้องไปเสียตังค์อะไรเลย นะครับโดยที่เราไม่เสียตังค์อะไรเลยสักบาทนะแล้วเราก็ลองไล่ดูนะครับถ้ามันบางไปเราก็เอาออกทีละเส้น ถ้าสมมุติเราใส่ สามสี่ เส้นนะก็ว่าไปใส่สองเส้นนะแต่ถ้ายังหนาไป ยังจุกอยู่ นะครับเราก็เพิ่มเข้าไปมัดเพิ่มเข้าไปแล้วก็ตัดแล้วขันเข้าไปอย่างเงี้ย ก็เหมือนกันก็เหมือนกันทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับทุกแบรนด์ที่ผมเอามาแนะนำนะสี่ลูกตัวนี้นะครับทำหน้าตาเหมือนกันแต่เคเหลี่ยมเคเหลี่ยมมันจะไม่มีล็อกตรงนี้ มันก็จะขันตรงนี้นะครับเราก็แทงเข้าไปในรูนะครับแทงเข้าไปในรูแล้วเราก็ยื่นออกมาแล้วเราก็มาพันกับเกลียวตรงนี้แล้วเราก็ขันเข้าไปก็ใช้ได้เหมือนกันเทคนิคง่ายๆครับทำกันได้ทุกคนและอุปกรณ์วัสดุเนี่ยเราหาตามบ้านเรานะสายไฟเก่าๆได้หมดนะครับไม่ว่าจะสายไม้สายไฟเก่าสายไม้ใหม่นะครับไอสายไฟใหม่ได้หมดนะไม่เกี่ยงไม่จำเป็นนะครับประมาณนี้ครับ ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆสามารถทำกันได้นะฮะก็เผื่อ แก้เบื้องต้นนะครับแก้เบื้องต้นแล้วลองลดก่อนนะฮะถ้าสมมุติว่าเออโอเคแล้วมันดีแล้วเราจะไปหาอ่าตัวนมหนูที่มันตรงอ่ะก็ก็ก็ใช้ได้แต่ตัวนี้มันใช้ได้นานไหมมันก็ใช้ได้นะผมก็ใช้ได้มาตลอดนะผมก็ไล่กันวิธีนี้ถ้าสมมุติว่าผมไปแยงเนี่ย เอาตัวแยงอ่ะมันแยงใหญ่เกินไปหรือเบอร์ใหญ่เกินไปโดยที่เราไม่มีอ่ะ เราก็ต้องทำแบบนี้นะครับถ้าเราไปซื้อเบอร์ไล่ไปเรื่อยๆอ่ะ หนึ่งอย่างมัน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 ก็หนึ่งอย่างมันก็งบเยอะอ่ะนะงบเยอะนะถ้าเราสมมุติเราใช้อุปกรณ์แทงเอาถ้าสมมุติว่า ตัวเนี้ย ผมซื้อมาก็สองร้อยนะสองร้อยนะทางไอ้เพจทั่วไปอ่ะ Lazada Shopee ก็มีเยอะแยะนะครับมีเยอะแยะเราก็ใช้ดูแต่ถ้าสมมุติว่าอ่ะเบอร์มันน้อยไป รูมันเล็กไปกูมีน้อยกูมีเบอร์เดียวทำยังไง ซื้อตัวนี้มาแยงเอาก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันใช้ได้ตลอดชีพนะครับมันใช้ได้ตลอดชีพเราก็ซื้อมาแยงเอาค่อยๆไล่ไล่ไล่แยงไล่แยงอย่าไปแยงใหญ่นะครับแยงใหญ่ปุ๊บ เพี้ยนนิดเดียวนะมันจุกเยอะนะบางคนที่แบบว่าเฮ้ยไปแยงแล้วอุ้ยแม่งรูยังเล็กอยู่รูเล็กอยู่แยงนิดเดียวมันน้ำมันมันมาเยอะนะนะครับค่อยๆมันต้องค่อยๆแยงค่อยๆรื้อนะค่อยๆทำนะครับประมาณนี้นะฮะกับ การ ตกแต่งนมหนูนะครับตกแต่งนมหนูโดยแบบที่เราไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้ามันใหญ่เกินก็ทำแบบผมเอาสายไฟยัดเข้าไปนะครับก็ใช้ได้นะครับก็ลองดูนะฮะโอเคครับก็อาจจะมีพอมีประโยชน์เนาะตัวนี้เนาะกับการ แต่ง นมหนูหลักนะครับให้มันเล็กลงนะครับโอเคเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะฝากกดหน่อยละกันนะครับโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ